ทุกท่านด้วยนะคะ อยู่กับ Non Nori เองนะคะ วันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft Pocket Edition เองนะคะ วันนี้เราอยู่กับคุณ
น้องการ
น้องการ โอเค ตอนแรกก็อัดไปแล้วแหละ แต่ว่าจอดับเลยเฟล นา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 คุณการเขาทำอะไรอยู่มาดูกัน
หนีสิ
คุณการเขาออกจะแหลกหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาเล่นบนแท็บเล็ต และแท็บเล็ตเขาใกล้จะเน่าแล้ว
พี่นนท์มาตอกอะไรตรงนี้ของหนู
ฉันไม่ได้ตอก ฉันตัด โอเค ต้นไม้กับ pickaxe ตอนนี้มันก็เริ่มเย็นแล้วนะ คุณน้องการ
จ้ะคุณพี่
กลับบ้านก่อนไหม
จ้า พี่อยู่ไหนอะ
ข้างหลังเธอเนี่ย
ออกไปพี่นนท์ทำไมหน้ามืด
อุ้ย เจอไข่ไก่ด้วย วิคุณน้องการมันใกล้เย็นแล้วแหละ
แล้วคุณพี่อยู่ไหน
ฉันอยู่ตรงต้นไม้อะ
เห็นแล้ว
คุณน้องการลงหลุมไปก่อนเลยก็ได้
จ้าคุณพี่
เร็วเข้า เร็ว ลงหลุมแล้ว <laughs> เร็ว ลงมา <laughs>
ตัวเป็นอะไรเนี่ย
อะไรแหวะ โอเค เราต้องรอจนกว่าจะเช้าแล้วเนี่ย ถึงจะออกไปข้างนอกได้
มันแหลก แหลก
เสียใจเลยทีเดียว น้องการเขาแหลกมากเลยทีเดียวนะ
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่น้ำไม่สร้างบ้านเหรอ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งสักครู่ปรับกราฟิกให้น้องการก่อน น้องการมา เดี๋ยวพี่ปรับกราฟิกให้
พี่นนท์ได้ดอกไม้มาจากไหน
ก็ตัดเอาสิลูก
ดอกไม้สีอะไรอะ
สีม่วง
สีม่วงด้วยอะ สีม่วงตัดไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ไหน ได้ตัดได้
ทำไมหนูตัดไม่ได้
ก็ไม่รู้สินะ เฮ้ยอย่าดับ อุ๊ย การโทษ อ่ะเข้าไป
ชาร์จแล้ว
โอเค
มืดจังเลย
แล้วก็เผลอไปตัดของน้องการนะคะ หายแหลกลงไหม
หายแล้ว
เออพี่กัน
เราต้องหาหินก่อน
แต่มันแหลกในบางทีนะ ไม่หายก็ได้
ฉันได้ยินเสียงแมงมุมอ่ะ
มีไฟด้วย
อุ๊ย อะไร อะไร โอ๊ย ทำไมตรงนั้นฉันเห็นดาวลอย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น คุณการคุณแหลกมากจนถึงวางบล็อกมั่วเลยหรือ
ใช่ ช่วยทุบหน่อย
ฉันทุบแล้ว ฉันทุบจนมันแตกแล้ว นี่คุณแหลกมากเลยหรือนี่
อุ้ย
สักครู่ คุณการคุณดันฉันทำไมเนี่ย โอ๊ย
เฮ้ยตัวมันแน่นอะ
ฮะ
มันแน่นอะ
อะไรแน่นนะ
มันมืดอะ
หอมันมืด แล้วทำไมคุณ อย่าวางบล็อกมั่วส
มันบา
ิ คุณก็ กดมือเปล่าสิ เออ โอเค อืม คุณน้องการ ฉันได้ยินเสียงแกะแหละ
พี่นนท์นะหันหน้าไม่ได้
ฮะ อืม คุณการไปไหนแล้ว อ๋อ คุณการยืนเฉยๆแล้ว <laughs>
พี่นนท์หายไปไหน
อะไรเนี่ย ฉันก็ขุดหลุมอยู่ไง
มองไม่เห็นนะ พี่นนท์ทางขึ้นอยู่ไหนอะ
ฮะ
หาไม่เจอ
ทางขึ้นเหรอ นี่ไงตรงนี้ไง คุณจะขึ้นไปทำไมอ่ะ มันมืดอยู่อ่ะ
จุดในนี้แล้วมัน
อึดอัด
มืด อึดอัดด้วย
มันมืดเหรอ
กลัวซอมบี้
มันไม่เข้ามาหรอก
หนูต้องลง
ฉันก็ปักไฟไว้แล้วไง
ไหนไฟไม่ทัน
เนี่ย เอาฉันปักไว้แล้ว
ขอบใจนะคุณ
อาคง
ใครตี
ฉันนี่แหละ
ติดเงิน
เอาแอปเปิลไป
หนูเสียไปสองหัวใจแล้วนะ
พี่นนท์เสียหนึ่ง
เอาแอปเปิลไปฉันให้
อยู่ไหนอะ
ข้างหลังเธอไง
โอเค
คุณน้องการค่ะ อุ้ย เสียงแม่งหลอนสัตว์อะ ขออภัยที่หยาบนะฮะ <laughs> ขอโทษ โอเค คุณเงยหน้าหาอะไรเหรอ ว้าย
พี่นนท์พาหนูตกมาทำไม
มันเช้าแล้ว จะเช้าแล้ว
เอา
เย้
ขึ้นกันเถอะ
พี่นนท์ดันหนูทำไม
คุณน่ะดันฉันทำไม
พี่อย่าดันหนูทำไม
น้องการดันฉันโอ๊ย
หนู
เดี๋ยว รอให้มันเช้าก่อน เดี๋ยวฉันคราฟดาบให้แป๊บนึง เงียบ
พี่นนท์จะสังเกตไหมว่าหนูอยู่นิ่งๆ
อ้าว คุณการหลุดไปแล้ว ต้องรอเขาเข้ามาใหม่ อ้าว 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 อ้าว
เป็นไร
ซอมบี้บุก
ไฟไหม้เหรอ
เป็นไรอีน้องพี
ไปเถียงกับเขามา
เถียงกับใคร
เถียงกับพี่เมย์มา กับพี่ซิมมา
มาเรียกแกทำไมอะ
มันเรียกมันพี่เมย์ถามว่าอยู่กับใครหนูก็บอกว่าอยู่กับพี่นนท์แล้วก็พี่การ
พี่นนท์ ต้องชาร์จ แบตหมด
เอา โห คุณน้องการเขาแบตหมดแล้วก็
แล้วก็
ขอพักคลิปไว้แค่นี้ก่อนละกัน บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ